เรื่องสั้นผีหลอก ตอน ผีสาวเจ้าเสน่ห์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สายลมเย็นพัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา ผู้คนเริ่มทยอยปิดบ้านเข้านอน เสียงแมลงเริ่มส่งเสียงร้องระงม บรรยากาศเงียบสงบปกคลุมไปทั่ว ยกเว้นที่กระท่อมหลังเก่าริมลำธารท้ายหมู่บ้าน มีแสงไฟริบหรี่ส่องออกมาจากภายใน ภายในกระท่อม มีหญิงสาวสวยกำลังนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกเงา ใบหน้าของเธอสวยหวานดึงดูดใจ แต่แววตาของเธอกลับแฝงไปด้วยความเศร้าและความโกรธแค้น คืนนี้คงมีเหยื่อมาติดกับดักอีก หญิงสาวพึมพำกับตัวเอง รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏขึ้นบนใบหน้า เธอวางหวีลง แล้วหยิบผ้าคลุมสีดำมาสวมคลุมร่างกาย ถือตะกร้าใบใหญ่ มุ่งหน้าไปยังถนนสายหลักของหมู่บ้าน ร้องเพลงเสียงหวานไพเราะดังก้องไปทั่ว ดึงดูดความสนใจของผู้ชายที่ผ่านไปมา เจ้าชาย ชายหนุ่มต่างถิ่น เดินทางผ่านมาบนถนน สายตาของเขาพลันไปสะดุดกับหญิงสาวชาวบ้าน พลันคิดขึ้นในใจ ไม่เสียทีที่ต้องมาธุระหมู่บ้านป่านี้ เหมือนได้เจอช้างเผือกเชือกงามในป่าใหญ่ น้องครับ ชายหนุ่มเอ่ยทัก หญิงสาวหันมามอง รอยยิ้มหวานของเธอทำให้ชายหนุ่มหลงเสน่ห์ในทันที มีอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ผม ชื่อ ชื่อว่าชัยครับ ชายหนุ่มแนะนำตัว ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อ ลินค่ะ หญิงสาวกล่าวต่อ น้องลินสวยมากเลยนะครับ ชายหนุ่มเอ่ยชม ขอบคุณค่ะ หญิงสาวตอบ ใกล้จะมืดแล้ว น้องลินกลับบ้านคนเดียวเหรอครับ ชายหนุ่มถาม ค่ะ บ้านลินอยู่ไม่ไกลจากนี่ หญิงสาวตอบ พี่ขอเดินไปส่งน้องลินนะครับ ชายหนุ่มอาสา ขอบคุณค่ะ หญิงสาวตอบ ชัยและลินเดินคุยกันไปเรื่อยๆอย่างถูกคอ บรรยากาศโรแมนติก ชัยรู้สึกเหมือนตกหลุมรักลินอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ทันใดนั้น ลินหยุดเดิน ถึงแล้วครับ ลินเอ่ย ชัยมองไปรอบๆพบเพียงป่ารกทึบ นี่มันบ้านของน้องลินเหรอครับ ชัยถาม ใช่ค่ะ บ้านลินอยู่ตรงนี้ ชัยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ พี่ พี่ขอตัวกลับก่อนนะครับ ชายเอ่ย อย่าเพิ่งไปสิคะ ลินอยากคุยกับพี่ต่ออีกสักหน่อย หญิงสาวพูดรั้งพร้อมกับจูงมือชายหนุ่ม ชายยังลังเล แต่ก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของหญิงสาวได้ บรรยากาศดีนะ แต่ดูวังเวงยังไงไม่รู้ ชายเอ่ยขึ้น หญิงสาวยิ้มจางๆให้กับชาย ไม่หรอกค่ะ คิดมากไปเอง ที่นี่สงบดีออกนะ ถึงแล้ว ลินกล่าวพร้อมเปิดประตูกระท่อมเก่าหลังใหญ่ ตั้งอยู่ริมลำธาร หญิงสาวจุดเทียนเล่มใหญ่ ทั้งสองพูดคุยหยอกล้อกันไปมา จนเวลาล่วงเลยผ่านไปจนดึกสงัด ในที่สุดชายหนุ่ม ผู้มีตัณหาและราคะมากอยู่เป็นทุนเดิม มันก็เผาใจจนทนไม่ไหว จึงเริ่มก้าวล่วงทั้งทางวาจาและทางกายต่อหญิงที่เพิ่งพบกัน เธอสวยมาก ชายพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล หญิงสาวตอบกลับด้วยรอยยิ้มหวานให้กับชายหนุ่ม ชายยื่นมือไปสัมผัสตัวของหญิงสาว ทั้งสองมองตากันก็สื่อถึงความต้องการอันแรงกล้า โดยที่ชายไม่นึกสงสัยในสิ่งใดอีก ระหว่างที่ชายกำลังชื่นชมและดื่มด่ำกับเรือนร่างของหญิงสาวอยู่นั้น หญิงสาวก็กระซิบที่ข้างหู พี่จ๋า มาอยู่กับฉันเถอะ ตลอดไป เขาต้องตะลึง พะงะหงายหลังออกไปอย่างเสียอาการ เพราะเรือนร่างหญิงสาวนั้น กลับเต็มไปด้วยเลือดและน้ำเหลืองทั่วร่างกาย ได้เห็นโฉมที่แท้จริงของผีสาว ใบหน้าที่เละเทะสยดสยองไม่เหลือสภาพความงามเช่นก่อนหน้า ลูกตาหลุดถลนห้อยลงมา ผมที่ยาวสวยกลับยุ่งเหยิงหลุดลุ่ย ผีหลอก ช่วยด้วย ชายตะโกนสุดเสียง หาทางดิ้นหนีสุดกำลัง จะไปไหนละพี่จ๋า ผีสาวแผดเสียงดังสนั่นป่า เพิ่มแรงกอดรัด พร้อมกับจิกเล็บที่ยาวแหลมลงไปที่กลางหลังของเหยื่อ ชายรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ร่างกายของเขาชาไปหมด เขาร้องครวญครางด้วยความสิ้นหวัง ปล่อยกูไป ชายอ้อนวอน ผีสาวหัวเราะเสียงแหลม แกไม่มีทางหนีไปไหนหรอก ชายพยายามดิ้นรนสุดแรงเกิด แต่ก็ไร้ผล เขาถูกผีสาวกอดรัดไว้แน่นจนหายใจไม่ออก ภาพเบื้องหน้าของเขาเริ่มพร่ามัว เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณสาว ดึงวิญญาณของเขาให้จมดิ่งสู่ห้วงอเวจี รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพชายหนุ่มนอนเสียชีวิตอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน ใบหน้าของเขาดูตื่นตระหนก ตายอีกแล้ว เสียงชาวบ้านร้องด้วยความหวาดกลัว ข่าวลือเกี่ยวกับผีสาวเจ้าเสน่ห์เล่นงานคนต่างถิ่นเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างหวาดกลัว ไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ไปต่างถิ่น แอดมินคิดว่าเราควรทำให้ถูกต้อง ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นหรือชุมชนนั้นเป็นการดีที่สุดนะครับ เรื่องเล่าผีหลอกตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้นะทุกๆคน โชคดีผีไม่หลอก